เปิดความแซ่บน้องมิ้วสาวหมวยที่ทำแจ็คแฟนฉันใจละลาย เรารู้จักกับนับฉัตรนันมานานแล้วแต่สำหรับเพื่อนสนิทน้องมิ้วหลายคนเพิ่งจะรู้จักผ่านรายการ แฟนฉันหนึ่งคืนสาวสวยคนนี้ความน่ารักและเซ็กซี่ไม่ธรรมดาเรียกว่าทำแจ็คแฟนฉันใจละลายเลยทีเดียว นับฉัตรนันและน้องมิ้วเป็นแขกรับเชิญในรายการแฟนฉันหนึ่งคืน อี พี สี่งานนี้นอกจากความสวยแซ่บของนับหรือที่หลายคนรู้จักในนามหลานแพทณปภาน้องมิ้ว เพื่อนซีที่มาออกรายการด้วยกันก็เป็นที่โดนใจหนุ่มๆไม่น้อยเพราะหุ่นดีผิวขาวจนหนุ่มๆหลายคนใจบาง น้องมิ้วสำหรับสเปคหนุ่มๆที่โดนใจน้องมิ้วบอกว่าชอบผู้ชายที่มีเสน่ห์น่ารักรักเข้าใจง่ายไม่จู้จี้ขี้บ่น รวมๆแล้วเป็นคนชิลๆด้านความฮอตในโลกโซเชียลก็ไม่ธรรมดาเพราะน้องมิ้วมีแฟนๆ ติดตามในอินสตาแกรมแล้วหลายหมื่นคน หนุ่มๆคนไหนอยากติดตามความเคลื่อนไหวหรือความสวยแซ่บของสาวน่ารักคนนี้ก็เข้าไปได้ที่อินสตาแกรม แอดมิวคิกกี้